ดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลง
อ่า
ตาหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับ
โค้ชต้นนะคะ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
เอาบรรดาโค้ช
สวัสดีครับ
โค้ชเจี๊ยบโค้ชอัมพา
ไม่ครับ
คนละคนค่ะคนละคนโค้ชบีบีค่ะอาจารย์คมสันจำกันได้แล้วได้ค่ะ โค้ชกิตินะคะโค้ชกิติโค้ชกุ้งมาจากชลบุรี เยอะเยอะจบออก YouTube ช่องกวีธรรมวาไรตี้นะคะ
เยี่ยมเลยครับตามสบายครับตามสบาย
นะครับทานฟรีครับทานฟรีผมล้อเล่นเต็มที่เลยครับทานกาแฟทานโกโก้กันฟรีเลยนะครับ
ว้าวว้าวว้าว ดีกว่าเดิมมากมายแน่นอนจ้า น้องใหม่มาแรงคุณภาพแสงทุกเทรนใช้หญ้าหวานให้ความหวานแทนน้ำตาลภีมคอฟฟี่พลัส สามสิบเก้า in one โลกจะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าทั้งหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้โดนใจ โลกจะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ บำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงกำลัง บำรุงผิวพรรณเซลล์ผิวหนังบำรุงสายตาป้องกันมะเร็งป้องกันโรคกระดูกพรุนปรับความสมดุลของความดันโลหิตใหม่ ลดภูมิแพ้ไข้หวัดเผาผลาญไขมัน ควบคุมน้ำตาลต้านอนุมูลอิสระ ขับสารพิษซ่อมแซมกระดูกและฟันยังไม่เท่านั้นช่วยลดน้ำหนักและชะลอวัย จะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าทั้งหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ
โค้ชคุณโจค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
กาแฟทีนะคะสามสิบเก้าอินวันค่ะ ยอดขายถล่มทลายนะคะ
ดีกว่าเดิมมากมายแน่นอนจ้า
เพราะว่าถูกเจนะคะ
น้องใหม่มาแรงคุณภาพแซงทุกเทรนใช้ หญ้าหวานให้ความหวานแทนน้ำตาลภีมคอฟฟี่พลัสสามสิบเก้า in one จะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าทั้งหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ โลกจะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าทั้งหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ บำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงกำลัง บำรุงผิวพรรณเซลล์ผิวหนังบำรุงสายตาป้องกันมะเร็งป้องกันโรคกระดูกพรุนปรับความสมดุลของความดันโลหิตใหม่ ลดภูมิแพ้ไข้หวัดเผาผลาญไขมัน ควบคุมน้ำตาลต้านอนุมูลอิสระ ขับสารพิษซ่อมแซมกระดูกและฟันยังไม่เท่านั้นช่วยลดน้ำหนักและชะลอวัยบำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงกำลัง บำรุงผิวพรรณเซลล์ผิวหนังบำรุงสายตาป้องกันมะเร็งป้องกันโรคกระดูกพรุนปรับความสมดุลของความดันโลหิตใหม่ ลดภูมิแพ้ไข้หวัดเผาผลาญไขมัน ควบคุมน้ำตาลต้านอนุมูลอิสระ ขับสารพิษซ่อมแซมกระดูกและฟันยังไม่เท่านั้นช่วยลดน้ำหนักและชะลอวัยโลกจะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าทั้งหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ โลกจะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่พลัสกาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้งสามสิบเก้าทั้งหมดในหนึ่งเดียวจะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ
พี่ค่ะเชียร์ happy happy เอ็ม ดี เครับอะไรดีคะ ได้อย่างเดียวค่ะ เหลือสิบเก้าชิ้นค่ะ เหลือสิบเก้าชิ้น เวทีเราเนี่ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ใครที่ใครยังไม่ได้รับรางวัล
ขอลงทะเบียนอยู่เพราะเดี๋ยวจะเข้าห้องแล้วนะเขาจะนั่งเป็นกลุ่มนะครับอ้าวตอนนี้
รวมกลุ่มกันนะคะ
อ่าตอนนี้จะชวนรวมกลุ่มกัน
เดี๋ยวเราจะปู เอ็ม ดี เค กัน เอ็ม ดี เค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 
สู ความสำเร็จกับ เอ็ม ซี เค เอาเข้าไปแล้วผมมือให้กล้องเลยครับ อ่ะพี่จันนะพี่จันพี่จัน อ่ะปรบมือนะครับให้กับโค้ชจันบุษกรครับ อ่ะโค้ชตามด้วยโค้ชขุนพลของเรานะโค้ชตำแหน่งครับ อ่ะโค้ชตั้มบารมี โค้ชตุ้ยธรรมโชติรักในธรรม หมดในการจัดสมดุลขอเสียงหน่อย ตามด้วยนะครับโค้ชเลิศชายครับโค้ชเลิศชาย อ้าว และ โค้ชผู้มากความสามารถครับโค้ชอัมพา เชิญเลย
พลัง ให้เราร่วมมือด้วยกัน ทุกวัน ร่วมใจสร้างสรรค์ชีวา เป้าหมายให้ยึดสำคัญศรัทธา จงขับเคลื่อนไปข้างหน้าก้าวเดินคว้าดาว ทุ่มเท แรงบันดาลใจดีกว่า ศรัทธาไม่ท้อไม่ถอยเถิดเรา นั่นหมายผลักดันให้เก้าสิบเก้าเต็มร้อยลงมือทำเอาตั้งใจเรื่อยไป ยกมือขึ้นใหม่ ยก ใจสู้ต่อ บอกกับตัวเองให้สำเร็จจริงหนอ หากแต่อย่ารอคอยเวลาล่าช้าไป สู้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  ยกมือขึ้นใหม่ ยก ใจสู้ต่อ บอกกับตัวเองให้สำเร็จจริงหนอ หากแต่อย่ารอคอยเวลาล่าช้าไป พลังร่วมมือร่วมใจ สู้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  อดทน อย่างต่อเนื่องรอสำเร็จ ดังเพชร ที่แสงสะท้อนสดใส มั่นคง ให้ชีวิตดีปลอดภัย เพื่อสุขภาพยิ่งใหญ่มารวยด้วยกัน ยกมือขึ้นใหม่ ยก ใจสู้ต่อ บอกกับตัวเองให้สำเร็จจริงหนอ หากแต่อย่ารอคอยเวลาล่าช้าไป สู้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  ยกมือขึ้นใหม่ ยก ใจสู้ต่อ บอกกับตัวเองให้สำเร็จจริงหนอ หากแต่อย่ารอคอยเวลาล่าช้าไป พลัง ใจ อดทน อย่างต่อเนื่องรอสำเร็จ ดังเพชร ที่แสงสะท้อนสดใส มั่นคง ให้ชีวิตดีปลอดภัยเพื่อสุขภาพที่ใหญ่มารวยด้วยกัน แล้วลงมือทำด้วยกัน
สวัสดีครับผมสมภพหลวงดงจำกันได้ไหมครับ การลืมครับเด็กบ้านนอกคนเดิมวันนี้เราไม่ได้เจอกันบนเวทีนานแล้วนะครับ เจ็ดถึงแปดปีนะป้องกัน เผื่อทุกท่านจะลืมผมนะครับ เด็กบ้านนอกคนนี้ครับใครจำได้บ้างครับ เด็กบ้านนอกเสื้อแดงคอเอียงครับ ขอบคุณมากครับที่ยังจำกันได้ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพบปะสังสรรค์แบบสบายๆคนกันเองแบบชิวๆวันนี้ชิวไหมครับ ใส่เสื้อผ้ามาชิวมากเลย เบื่อไหมครับการใส่ยูนิฟอร์มเบื่อไหมครับการใส่สูทผูกไทเบื่อไหมครับ วันนี้สนุกไหมครับ ยังไม่หมดค่ำคืนนี้เราจะลงเรือไปด้วยกัน ลงแล้วกลับนะครับลงไปสนุกแล้วกลับ แซวนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกันที่นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะที่ทุกท่านมาในวันนี้ นะฮะ ขอชื่นชมทุกท่าน ผมทราบดีนะครับทุกท่านบางท่านเดินทางมาไกลไกลมาก ถูกต้องไหมครับ ไหนใครคิดว่าเดินทางมาไกลที่สุด เชื่อไหมครับว่าวันนี้ เดินทางมาไกลที่สุดมาแบบข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศมา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสมาชิกการต่างแดนนะครับ ไม่มีครับหายไปไหนแล้วครับมาจากกรุงเวียงจันทร์อยู่ไหมครับมาถึงยังครับ ขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ มาเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวไม่มาไม่เป็นไรนะครับ นะครับผมขอชื่นชมทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับวันนี้นะบางท่านเป็นไงครับ เดินทางมาไกลแสนไกล นะครับบางท่านมีภารกิจเยอะแยะมากมายไปหมด บางท่านเป็นเจ้าของกิจการนะและที่สำคัญที่สุดวันนี้ เป็นวันหยุดถูกต้องไหมครับ แต่ทุกท่านไม่หยุดที่จะเรียนรู้ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะครับผมเชื่อยิ่งๆเลยนะครับว่าทุกท่านในห้องนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนใช่หรือใช่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แม้กระทั่งเป็นวันหยุดแต่ทุกท่านยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองโอกาสของความประสบความสำเร็จมีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ทุกท่านพร้อมหรือพร้อมครับ พร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการนะครับที่เราจะทำให้ประสบความสำเร็จวิธีการที่ทำให้ตัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จพร้อมไหมครับ
จะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ